คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับ s อ s l o โดยเช่นเคยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้ผมมีเกมที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับผมก็คือเกมแปะนอนนั่นเองฮะว่ามันมีข้อดีและข้อเสียยังไงนะครับผม แล้วเราเนี่ยจะสามารถปั้นกำไรมันได้หรือเปล่านะครับผม ก็มาดูเลยดีกว่านะครับผมกับเกมนี้นะฮะ มาเอาละฮะ มาครับผม ก็เมื่อกี้เนี่ยผมก็อยู่ประมาณสัก 3,000 บาทนะครับผมกดซื้อ free spin ไม้40ไป 2,000 นะฮะ เรามาดูดีกว่าครับมันคุ้มไหมนะครับผม ก็ไอเกมแปะนอนเนี่ยไม่มีคูณไม่มีอะไรเลยนะครับผม ยกเว้นเนี่ยเราจะเข้า scatter นะครับผม พอเราเข้า scatter แล้วเนี่ย อันนี้คือผมยกตัวอย่างนะครับผมมันเข้า scatter ยากอยู่นะ ผมก็เลยซื้อให้ดูนะครับผม สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้า scatter ใช่ไหมครับผม เราเนี่ยต้องมาลุ้นสุ่มหมุนวงล้อสีเขียวนี่นะ เพื่อให้จำนวนคูณและจำนวน free spin เนี่ยเพิ่มนะครับผม ข้อดีของมันเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีดวงแล้วหมุนได้ไปสุดเนี่ยคูณ 20 เนี่ย ผมว่ามันก็โอเคนะครับผม แล้วก็คูณแบบว่าการเล่นเนี่ยเห็นไหม free spin ข้างบนเนี่ยครับผม ถึง 20 นะ ถ้ามันเต็ม max แบบเนี้ย ผมว่ายังไงก็มีโอกาสได้กำไรอยู่นะครับผม แต่ข้อที่ชิบหายของมันเนี่ยคือท่านเพื่อนเนี่ยเข้าไอ้สีดำๆเนี่ย มันจะ fail หมดเลยนะ ก็คือมันจะแบบไม่ให้คุณเล่นเลยนะครับผม ก็คือหมดตูดอะ2,000 ที่คุณซื้อมาปุ๊บมันจะรีเป็น0 บาทเลย ประมาณนี้นะครับผม โบะเข้ามาฮะ นี่แหละที่ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบเล่นเกมนี้นะเพราะว่าหนึ่งเลยนะ มันต้องมาหมุนในเนี้ยวัดดวงอีกนะครับผมในการเข้า free spin นะ แต่ว่าเนี่ย ผมไม่กล้าหมุนเอาไอ้จำนวนหมุนฟรีเยอะนะ เพราะว่าผมกลัวนะครับผมกลัวมันจะเข้าสีดำนะ แล้วคูณ 20 ที่เราทำมาเนี่ย แม่งหายหมดเลยนะ บอกตรง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเนี่ย มันเป็นแบบข้อดีเล็กๆน้อยๆอ่ะข้อดีแบบนิดเดียวก็คือเวลามันไม่คูณต่อเว้ย มันหยุดที่คูณ 20 เท่านั้นเลยนะ นี่แหละคือข้อเสียของมันนะ จริงๆมันน่าจะเพิ่มจำนวนคูณต่อได้นะฮะ ประมาณนี้นะ คือเอาง่ายเนี่ยเป็นเกมเหมือนสาวถ้ำเหมือนไดโนเสาร์เหมือนในที่ผมกิเลนแต่ว่าเกมนี้เนี่ย มันไม่เท่าไหร่ว่ะเอาจริงๆอ่ะผมว่า แต่ว่าในการเข้า scatter เนี่ยผมว่ามันแตกง่ายกว่านะแต่เพียงแค่ว่าคูณเนี่ยมันไม่มี combo นั่นเองนะครับผม ก็แอบเซ็งอยู่นะแบบว่าถ้ามึงมีคูณต่อไปอีกเนี่ยแบบคูณ 20 คูณไปเรื่อยๆนะครับผม น่าจะดีนะ ยังไงก็น่าจะเป็นกิเลนกับสาวทำเนี่ย ผมว่าน่าจะดีกว่าเกมแปะนอนแน่นอนครับผม แต่ผมว่ามันก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนเนี่ยอาจจะชอบแปะนอนมากกว่าได้นะครับผม มา นี่นะครับผมการ combo ข้างนอกมันเนี่ยมันเหมือนเกมกินเลนเลยนะเหมือนสาวถ้ำเลยทุกอย่างนะ แต่มันไม่มีคูณเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นเกมที่มันมีคูณในข้างนอกด้วยเนี่ย เป็นเกมไดโนเสาร์นะจูราสสิกอะไรนะนั่นแหละอันนั้นนะผมว่าดีนะแม่งมีคูณให้ด้วยนะครับผม คือเกมไหนที่มีคูณเนี่ยเราสามารถปั้นกำไรเนี่ยได้เร็วกว่าเกมอื่นแน่นอนนะฮะ ข้อดีของแปะนอนเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นการเข้า free spin เนี่ยผมว่ามันแตกง่ายนะครับผมแต่ข้อเสียแม่ง <tsk> คือแบบมี2อย่างเลยอะคืออุ้ยเต็มแผงฮะ ข้อเสียของมันเนี่ยคือ1เลยนะ เวลาเข้า free spin เนี่ยเราต้องไปหมุนวงล้อลุ้นเนี่ยอันเนี้ยคือ มันไม่ค่อยดีเว้ย อย่างน้อยเนี่ยให้ไปเลือกไปเลยก็จบนะเหมือนเกม ควีนหรือว่าเป็นเกมอลาดินอะจินนี่อะไรอย่างเงี้ยให้เลือกแบบนั้นอะผมว่าน่าจะดีกว่านะ อันนี้คือสมมติว่าสุ่มหมุนวงล้อนะครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยเข้าสีดำนะ คือชิบหายนะครับผมสีดำนี่คือเพื่อนๆเนี่ย ไม่ได้หมุนสักครั้งนะ แล้วต่อให้เพื่อนๆซื้อ free spin เนี่ยซื้อ future เนี่ยแล้วไปกดโดนสีดำในวงล้อเนี่ย ก็คือมันแดกตังๆเพื่อนๆไปเลยนะ หมดตูดเลยนะครับผม นี่แหละข้อเสียของมัน แล้วมันก็ต้องแบบว่า มันก็เสียในเสียนะสมมติว่าเพื่อนๆได้หมุนมาเยอะจริงนะแต่บางทีถ้ามันไม่เข้าเนี่ย มันก็ชิบหายเหมือนกันนะครับผม มา เพิ่มไม้ดีกว่าครับผม สักหน่อยนะ100มันเท่าไหร่วะ 5,000 ไป มา เนี่ยนะครับผมมาดูดีกว่าว่าผมจะเสียตังค์หรือว่าจะไปต่อนะ คลิปนี้ก็ไม่ต้องมีกับโอ้โหเพื่อนเห็นไหม เกือบโดนสีดำนะ คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นกำไรอะไรมากมายนะฮะแค่มาแบบแนะนำเกมนะครับผมว่าเกมไหนเนี่ย ที่เพื่อนๆเนี่ยควรเล่นไม่ควรเล่นนะครับผม เพราะว่าอาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ย มาแบบว่าเป็นเทคนิคเป็นอะไรได้นะครับผมน่าจะเป็นประโยชน์นะ ดีกว่าแบบมาเล่นให้เพื่อนดูเฉยๆนะครับผม ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอดซันด้วยนะครับผม จะได้ทำคลิปอธิบายอะไรแบบนี้มาอีกนะสำหรับเกมแบบเกมนี้เป็นยังไงนะเกมนี้เป็นยังไงนะครับผม อุ้ย10 ครั้ง ผมอยากได้คูณ20มากนะแต่มันก็เสี่ยงมากครับที่จะได้โดนสีดำเนี่ย โอ้โหนี่เห็นไหม โคตรจะเสี่ยวนะเพื่อนๆ อีกสักรอบไป โอเคครับผม มา ข้างบนนี่คือหมุนฟรีนะครับผมหมุนโอ้โหเกือบนะ หมายถึงว่าหมุนได้จำนวนครั้งอ่ะ มา12ก็พอฮะอย่าโลภมากครับเดี๋ยวไม่ได้นะอุตส่าห์ซื้อไป 5,000 นะครับผม แล้วการซื้อเนี่ยบางทีมันก็เซ็งนะว่าแบบซื้อมาเนี่ยไม่เข้าก็มีนะครับผม อย่างเซ็งนะมันต้องลุ้นตั้ง2รอบนะบางทีมันก็เสียเวลานะฮะ แต่ผมว่าเกมแปะนอนเนี่ยมัน combo ง่ายกว่านะ combo ใน free spin ง่ายกว่านะ ถ้ามีวายด้วยเนี่ย มันจะดึงตัวข้างเนี่ยให้ไปเต็มแผงได้นะครับผม big win มาครับผมเท่าไหร่ มันคูณ20นะอันนี้ น่าจะ10,000 กว่าบาทแหละผมว่านะ เมื่อกี้มันแตกมา combo หนึ่งนะครับผม นี่ไง 14,000 ผมข้างล่างบอกอยู่ ก็ถือว่ารอบเนี้ย เราโอเคนะเพราะเราใส่ไม้100นะครับผมมัน combo มาประมาณนี้นะ ข้อดีของมันเนี่ยคือข้างในเนี่ยแตกง่ายครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะแตก combo ติดกันกี่ครั้งนะครับผม แค่นั้นเลยนะ คือประมาณว่าเทียบกันเนี่ยข้อเสียเนี่ย ประมาณ2ข้ออะ ข้อดีเนี่ย1ข้อก็คือเวลาแตกเข้า scatter เนี่ย มันเต็มแผงง่ายกว่า ง่ายกว่าข้างนอกครับผม บวกมาครับผม อันนี้ผมก็ไม่ได้นึกว่ามันจะเข้าขนาดนี้นะครับผม แต่ว่ามันสามารถทำได้นะเพราะเรามีคูณ20นะครับผมแต่เมื่อกี้ผมเนี่ยหมุนแค่ฟรีเนี่ย12ครั้งนะฮะ มันก็เลยไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับผม เราอย่าเป็นโลภมากนะ บางทีถ้าเราเอาหมุนเยอะเนี่ยไปเข้าสีดำเนี่ยซื้อมา 5,000 เนี่ยชิบหายนะครับผมหมดตูดนะ สวย combo นี้ผมมา เท่าไหร่ฮะน่าจะโดน 25,000 ครับผมกำไรนะ โอเคครับผมมา 5,700 ฮะ โอเคพอดีกว่าครับผม ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะฮะเพราะว่าข้อดีข้อเสียมันมีประมาณนี้นะครับผมส่วนเกมหน้าเนี่ยผมจะเอาอะไรมาแนะนำเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผม เอาละฮะวันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ความรู้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เอซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆวันนี้ผมกิน หมูย่างดีกว่าบ๊ายบาย